ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเราพาไปดูภาพเหตุการณ์ตำรวจกองปราบกองกำกับการหกกองบังคับการปราบปรามร่วมกับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหกและตำรวจสภ.บางกล่ำจังหวัดสงขลาจับกุมแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาหลบหนีเข้าเมือง สิบหก คนขณะนั่งอัดแน่นกันมาภายในรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีเทาทะเบียนกไก่จอจาน หกหนึ่งเก้าห้า กระบี่โดยถอดเบาะแถวกลางและแถวหลังออกหมดเหลือแต่เบาะหน้าสองตัวไอ้ยาเห็นสภาพแล้วนั่งกันโดกคอดหมดครับกับอันนี้ขนาดเรานั่งกับเมียสองคนยังบดีตายนะครับโดยสกัดจับได้บนถนนสายเอเชียบริเวณหน้าทางเข้านิคมอุตสาหกรรมภาคใต้พื้นที่ตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลา มีนายประทีปสินสงอายุ สามสิบสี่ ปีชาวอำเภอกะเปอร์จังหวัดระนองเป็นคนขับนะครับเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้นำตัวทั้ง สิบหก คนไปตรวจหาเชื้อโควิดด้วย เอ ที เค พบว่าติดเชื้อแล้ว ห้า คนนะครับจึงแยกตัวออกมาและคาดว่าอาจจะมีติดเพิ่มเนื่องจากนั่งอัดแน่นกันมาภายในรถแบบนี้ครับตีตัวติดกันหายใจปากต่อปากจมูกชนจมูกเลยครับจากการสอบถามนายประทีปคนขับรถนะครับสารภาพว่ารับจ้างคนแรงงานต่างด้าวชุดนี้มาจากอำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพรเพื่อมาส่งที่อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาได้ค่าจ้าง แปดพัน บาทนะครับและก็ถ้าส่งได้เนี่ยก็จะมีคนมารับช่วงต่อไปส่งที่ชายแดนเข้าไปทางมาเลเซียอีกทีนึงครับตำรวจก็แจ้งข้อหานำหรือว่าพาคนต่างด้าวเข้ามาในราชอาณาจักรนะครับส่วนแรงงานต่างด้าวก็ถูกแจ้งข้อหาเป็นบุคคลต่างด้าวเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตและก็พาตัวไปดำเนินคดีที่สภ.บางกล่ำนะครับ ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะครับรู้สึกว่าจะมีการจับกลุ่มแรงงานเถื่อนชาวพม่าส่งไปมาเลบ่อยขึ้นนะครับว่าไหมหรือว่าจะกลับมาเข้าสู่วังวนวังวนเดิมของกระบวนการค้ามนุษย์กันอีกแล้วครับหรือว่าถูกหลอกมาให้ถูกจับและส่งกลับและก็ส่งกลับเข้ามาอีกหลบไปหลบมาอยู่แบบนี้แหละครับไม่จบไม่สิ้นสักทีปัญหาก็มากองอยู่บ้านเรานี่แหละครับ